สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมที่ผ่านเข้ามาดูนะครับผมวันนี้ผมจะไปขึ้น Diamond 2 2ดาวนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ Diamond 2 1ดาวนะครับผมนี่ Diamond 2 1ดาวนะโอเคเราจะขึ้น Diamond 2 2ดาวอาจจะพูดยากนิดนึงก็ขอไปด้วยนะครับผมไปเราก็ไปดูกันเลย ว่าเราลูกซองก็ลูกซองเถอะ อาจจะเล่นไม่อะไรไม่เก่งนะครับผม เพราะว่าผม ล้างมือใหม่ๆเลยนะครับผมมันไม่ลื่น มาตอนนี้ก็ skill เหมือนเดิมนะครับ skill ลิง บวก ถ้าเรายิงได้มันก็บวก EXP นะครับผม เพื่อนเปิดมาก็ เพื่อนก็ใช้ skill ลิงว่ะ มีตัวไหมเพื่อน มีตัวว่ะเพื่อน
First blood.
เดี๋ยวเราจะ อ้อมหลังตึงๆนะ
Double kill. Triple kill.
พบศัตรูแล้ว
นี่หัวแตก ผมเราจะเอาทอมสัน
ขอของหน่อย
อาจจะมีเสียงขัดขัดหายนะครับผมเพราะว่า มือไปบังลำโพง <coughs> โอ้อย่างกระตุกเลย เราจะมาฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งขวานี่หว่าลืมไป เผื่อมีตัวเผื่อมีตัวมีตัวไหม นะครับ
ตรงนี้ปลอดภัย มาช่วยหน่อย
รอแป๊บเพื่อน
ขอบคุณนะ
เฮ้ย โอ้โหติด skill อืด
ขอบคุณนะ
First blood. Double kill.
โอ้ยเพื่อนตึงว่ะ เมื่อกี้ติด skill อืด <laughs> ไป MNE 17890มีตัวไหม
ช่วยด้วย
First blood. Double kill.
อยู่ไหน
Triple kill.
เอ้ยเพื่อนตึง <laughs> มีตัวหรือเปล่า มีตัวหรือเปล่า ไม่มี เป็นกู
First blood.
จะตายแล้ว
เฮ้ย เอาหลังนี้ หลังนี้หามเอ้ยหลังเสือกมีสี อ้อมหลัง หลังมีเว้ย โอ้โห ติดเหี่ยงวะ โอ้ยบน
Double kill.
กลิ่นไม่ดีแล้ว
มานี่เร็ว
First blood.
เอ้ย
Double kill.
โอ้โห เกือบบ่รอด